ฮ่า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 เจ้าอยากจะปะฝีมือกับกระบี่ของข้างั้นหรือกระบี่เล็กๆของเจ้าแค่นั้นจะทำอะไรข้าได้ ย่า ข้าจะไม่ทำให้เจ้าตายอย่างทรมานแน่นอน ในวันนี้จะเป็นวัน ตายของเจ้า มันจบสิ้นแล้ว อีกอย่างพวกเราก็คงจะ หยางเฉิน เจ้าจะทำอะไรกันแน่ พวกเราต้องคิดแล้วว่าหลังจากนี้พวกเราจะเอาชีวิตรอดได้ยังไง เจ้าต้องการที่จะเปรียบเทียบขนาดงั้นหรือ แล้วนี่ล่ะ เจ้าพอใจหรือไม่ เฮ้ย นั่นมันกระบี่ยักษ์ ทำไมกระบี่เล่มนี้ถึงได้ใหญ่นัก มันเป็นเรื่องโกหกใช่ไหม เป็นไป ไม่ได้ กระบี่เล่มนี้มันเป็นครั้งแรกในชีวิตของข้าที่ทำให้จิตวิญญาณเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ข้าเรียกมันว่า เทพผู้มีอำนาจ ในวันนี้เจ้าจะต้องเสียสละกระบี่ด้วยชีวิตของเจ้าเอง อะ สลาย ชะ ชูฉาน ตายแล้ว หยางเฉิน ข้าปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ได้หรือเนี่ย อาจารย์จาง ศิษย์ของเราล้างแค้นให้ท่านแล้วนะ ความยุติธรรมของอาจารย์ ข้าขอชื่นชมท่านจริงๆ ถ้าท่านอาจารย์ยังอยู่ที่นี่ ข้าจะขอดื่มเหล้าให้กับท่าน ท่านอาจารย์หลับให้สบายนะ เจ้าชื่อหยางเฉินงั้นหรือ นั่นมันเจียงหยู ตระกูลของพวกเขายังมีหน้ากล้ามาที่สถาบันอีกงั้นหรือ เงียบก่อน พวกนั้นจะต้องมาหาเรื่องหยางเฉินเป็นแน่ ใช่ ข้าเอง เจ้าเป็นคนทำร้ายลูกข้า อีกทั้งยังมาฆ่าคนในตระกูลของข้า และเจ้าจงต้องตามข้ามาเพื่ออธิบายเรื่องราวทั้งหมด ทหารจงนำตัวมันไป ครับ ช้าก่อน คารวะท่านเจียง หยางเฉินมีเหตุผลที่จะต้องฆ่าเขา เพราะคนในตระกูลของท่านฆ่าอาจารย์จางของเราก่อน
คนในตระกูลของข้าตายจะให้ข้ากลับไปโดยไม่ได้อะไรหรือ หรือว่าเจ้าจะรับหน้าแทนมันล่ะ
แต่ว่าหยางเฉินกำลังรีบอยู่นะท่าน
หุบปาก ข้าเป็นคนใจกว้างอย่าให้ข้ารบกวนที่นี่ไปมากกว่านี้เลย ข้าจะพูดอีกครั้งไม่งั้นข้าจะลงโทษพวกเจ้าในที่นี้ทั้งหมด
เอ๊ะ แป๊บนะแป๊บนะ เอ็งใจกว้างใช่ไหมเนี่ย อาจารย์หลิวไม่ต้องพูดแล้ว หยางเฉินเป็นคนฆ่า มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกเรา ใช่แล้ว ใครเป็นคนก่อคนนั้นก็ต้องรับผลที่ทำไว้ แต่ อาจารย์หลิวให้ข้าได้จัดการเถอะ ท่านแน่ใจงั้นหรือว่าต้องการจะจับข้า หวังว่าท่านจะไม่เสียใจในภายหลังนะ หยางเฉินกล่าวโดยไม่เกรงกลัวเลยหรือเนี่ย หรือว่าเขาจะแสร้งทำเป็นไม่กลัวอยู่ นั่นเป็นถึงตระกูลที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ แต่หยางเฉินก็ยังไม่กลัวอยู่
ภายในเมืองแห่งนี้ถ้าข้าสั่งอะไรมันผู้นั้นก็หยุดข้าไม่ได้
มีพระราชกฤษฎีกามา ฮะ พระราชกฤษฎีกา นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าได้เห็นพระราชกฤษฎีกา คุกเข่า
พระราชกฤษฎีกาในเวลายิ่งนี้งั้นหรือ หรือเป็นเพราะข้างั้นหรือ
หยางเฉินทำไมเขายังไม่คุกเข่าลงอีก เจ้าอยากคอขาดหรือไง เจ้าทำให้ท่านเจียงอยู่เกี้ยวมากอยู่แล้ว แต่นี่เจ้ายังทำตัวหยิ่งผยองอีกงั้นหรือ เจ้านี่มองหาความตายจริงๆ
หยางเฉินไอเด็กไม่สิ้นกินน้ำนมงั้นข้าคงไม่ต้องจับตัวมันไปแล้วสินะ
เจ้าคือหยางเฉินงั้นหรือ ท่าน ไอ้นี่แหละคือหยางเฉิน มันดูถูกพระราชกฤษฎีกาโดยไม่คุกเข่า ยิ่งมันทำตัวยิ่งนี้ ยิ่งต้องฆ่ามันทันที น่ะนี่มันอะไรกัน ใครอนุญาตให้เจ้าพูด คำสั่งจากองค์จักรพรรดิ หยางเฉินไม่จำเป็นต้องคุกเข่า ฮะ หรือว่าหยางเฉินจะมีความสัมพันธ์อะไรกับองค์จักรพรรดิ นี่มันจะผิดปกติเกินไปแล้ว
ไอเด็กนี่มีความสัมพันธ์อะไรกับองค์จักรพรรดิกัน ถึงไม่ต้องคุกเข่าให้พระราชกฤษฎีกาเช่นนี้
คำสั่งขององค์จักรพรรดิให้หยางเฉินเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิทันที นี่คือทั้งหมด หยางเฉินถูกเรียกไปพบองค์จักรพรรดิ หยางเฉินนี่โชคดีจริงๆที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนระดับสูงเช่นนี้ หยางเฉินคงไม่ได้เป็นลูกนอกสมรสหรอกใช่ไหม
เด็กคนนี้มันเป็นใคร ไม่แปลกใจเลยที่มันเพิ่งบอกข้าว่าจะไม่เสียใจในภายหลัง
ท่านเฉิน เราจะไปกันตอนนี้เลยหรือไม่ ข้าเกรงว่าคงจะไม่ได้ หยางเฉินกล้าปฏิเสธพระราชกฤษฎีกาได้อย่างไร บ้าไปแล้วหรือ ตามพระราชกฤษฎีกาต้องเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิทันทีไม่ใช่หรือ กล้ามาก เขาจะถูกฆ่าเหมือนคนเมื่อกี้หรือไม่ ท่านเฉินมีปัญหาอะไรหรือ ถ้าท่านพูดมาข้าพร้อมจะจัดการปัญหาของท่านทันที ก็มีปัญหาที่ข้าจัดการยากอยู่
ตอนนี้ข้ารู้สึกไม่ดีเอาซะเลย
เมื่อครู่ท่านเจียงหยูจะพาตัวข้าไปที่ตระกูลของเขา และคงจะไม่มีใครหยุดเขาได้ ฉะนั้นข้าเกรงว่าข้าคงจะไปพบองค์จักรพรรดิของท่านในตอนนี้ไม่ได้ หือ จริงงั้นหรือที่เขาพูดมา
ไม่ใช่อย่างนั้นนะขอรับ แค่เป็นการเข้าใจผิด ท่านเฉินเป็นแขกผู้มีเกียรติของพระองค์ แน่นอนว่าจะต้องเป็นแขกผู้มีเกียรติของข้าด้วย ข้าไม่กล้าทำตัวหยาบคายกับท่านเฉินหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า
ชิ พระองค์ไม่ต้องการให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอน
เข้าใจแล้วครับ เรื่องแบบนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นอีก
ท่านเฉิน งั้นเราไปกันเลยไหม ตกลง เขาเป็นใครกัน ข้าอยู่ที่ไหน ที่ข้าเห็นมันคืออะไร
ด้านหน้านี้คือวังหยางฉินเซียน คารวะนายพลทูกุย
ท่านหลี่ เจ้านี่ใคร เขาเป็นแขกผู้มีเกียรติของเราที่ได้รับพระราชกฤษฎีกาขององค์จักรพรรดิ งั้นข้าขอตัวก่อนนะครับ ข้าเกรงว่าพระองค์คงจะรอนานแล้ว ช้าก่อน ข้ารอเข้าเฝ้าพระองค์อยู่ที่นี่มา1 ชั่วโมงแล้ว ต้องให้ข้าเข้าเฝ้าก่อนไม่ใช่เหรอ ท่านนายพล ท่านเฉินได้รับคำสั่งโดยตรงจากพระองค์ และเขายังเป็นแขกผู้มีเกียรติอีกนะครับ
แขกผู้มีเกียรติเหรอ ข้าไปถึงนายพลที่เก่งที่สุดในสงครามอันยิ่งใหญ่ในจักรวรรดิชิงผิง และยังเปรียบเสมือนแขนขวาของพระองค์ที่ข้ามาเข้าเฝ้าก็เพื่อพูดคุยเรื่องกลยุทธ์ในสงคราม แขกผู้มีเกียรติอะไรจะมายืนสู้หน้าข้าได้ นี่ท่านคิดจะต่อต้านคำสั่งของพระองค์อย่างนั้นหรือ ท่านรู้ผลที่ตามมาหรือไม่ ถึงกระนั้นแขกผู้มีเกียรติอย่างเขาก็ดูเด็กมาก เขาคงจะไม่ใช่นักต้มตุ๋นหรอกใช่ไหม ปกติแล้วข้ามีหน้าที่ปกป้ององค์จักรพรรดิไม่ให้ใครมารบกวนจิตใจอันสูงส่งของพระองค์ได้ ท่านนายพลท่านพูดยิ่งนี้ได้อย่างไร ข้างนอกเอะอะโวยวายอะไรกัน พระองค์โปรดสงบความโกรธลงก่อนเถอะขอรับ มีเรื่องอะไรกัน ข้าน้อยมาเพื่อเข้าเฝ้าพระองค์ขอรับ ข้าน้อยพาท่านเฉินมาเข้าเฝ้าขอรับ ทำไมเจ้าไม่พูดให้เร็วกว่านี้ ข้าจะออกไปเอง เจ้าเห็นหรือไม่ว่าข้าเป็นเกียรติมากแค่ไหนที่พระองค์ออกมาต้อนรับข้าถึงเพียงนี้ ท่านเฉินดูเหมือนว่าเราจะต้องรอสักครู่นะครับ ไม่เป็นไร คารวะองค์จักรพรรดิ ออกมาต้อนรับข้าน้อยถึงเพียงนี้รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆ ฉิง พระองค์จากการสังเกตของข้าน้อย เจ้าเด็กคนนี้ดูเหมือนจะเป็นนักต้มตุ๋นพระองค์โปรดระวัง ชายคนนี้เป็นแขกผู้มีเกียรติของข้า เจ้าหาพูดเรื่องไร้สาระไม่ เอ๊ะ พระองค์ออกมาต้อนรับเจ้าเด็กนี่อย่างนั้นเหรอ ออกไปจากที่นี่ประเดี๋ยวนี้ ข้าน้อยจะไปแล้วขอรับ เจ้าเด็กนี่มันเป็นใครกัน ท่านหยางโปรดเข้ามาข้างในก่อน ฮ่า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  ชายหนุ่มคนนี้เป็นใคร ทำไมพระองค์ถึงได้เคารพเขาถึงเพียงนี้